สองซาเล้งเต็มเต็มยัดยัด
อ๋อ ซ้ำนี้ฮะแม่นบอกพื้นที่ซ้ำนี้
ตามพื้นที่ซ้ำนี้ ส่วนมากคนที่เขาเจ้าปลูก เขาเจ้าปลูกเขาเจ้าก็ใส่อันนี้แหละ ปล่อยจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับลงมาทอนี่
นะครับแผงโซลาร์เซลล์
ก็ปล่อยเบิดมือครับ
โอ้
หนึ่งมือเต็มเต็มนี่ ก็หว่านนี่แหละครับหว่านแบบ
อ๋อนี่นะครับนี่ สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ครับ เดี๋ยวมื้อนี้เรามาเบิ่งหญ้าตัวนี้นะครับ นี่คือ หญ้าอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะให้แนะนำวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับ เนี่ยพื้นที่แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ทุกท่านครับ
ท่านอาจารย์มงคลธนาใสเหมือนเดิมนะครับ จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยหญ้าอย่างนะครับ อันนี้
อ๋อ อันนี้ยามันมาเลครับ
มันมาเลยนะครับ
มันมาเล
พื้นที่ประมาณ
พื้นที่ประมาณหนึ่งงานนะครับ
งาน หนึ่งงานเนาะครับ
หนึ่งงานครับประมาณ
ตอนนั้นที่ผมถ่ายลงไปก็คือเฮาไซทอนพัน1,000 บาทได้เนาะครับแม่นบ่
1,000 บาทที่กิ้งถังนะที่กิ้งถัง
1,000 บาทตอนนั้นนะครับที่กิ้งถังนะครับ วันนี้เราจะมาเบิ่งวิธีการบำรุงและก็ใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะว่าท่านอาจารย์มันตัดแล้วนะครับนี่
อันนี้
ตัดกะ จักมือตัดเทื่อหนึ่งนี่ครับ <coughs> ที่เห็นเนี่ย
โอ้เดือนกว่าๆนี่แหละครับ
เดือนกว่า
ประมาณเดือนกว่าๆ
30 มือขึ้น
30 มื้อคืนครับ
ตัดเลย
ตัดครับ
แบบนี้ก็ตัดแล้วเป็นบ่ครับนี่
โอ้ยอันนี้มัน
มันจะเป็น <laughs>
ยังบ่พอครับ ตอนตัดนะพวกที่สูงสูสีครับไอ้หลงซุปเปอร์แม็กทางพุ่นล่ะครับ
อ๋อ
สูงได้สูงประมาณที่ละ
อ๋อ
ตัวที่ตัดนะครับ พอตัดเสร็จผมก็ เอาปุ๋ยคอก เอาขี้ควายขี้คอกนี่แหละครับ
อ๋อ ครับ
ตักใส่กระสอบแล้วก็ใส่ซาเล้งลงมา แล้วก็หว่านนี่แหละครับหว่านแบบ
อ๋อนี่เนาะครับนี่
ธรรมดาทั่วไปครับ หว่าน
รอยปุ๋ยคอกนะครับนี่
ปุ๋ยคอกครับ เอามาหว่านใส่ครับ เพื่อประหยัด ปุ๋ยเคมีปุ๋ยยูเรียครับ เอากับหว่านแบบสบายสบายสไตล์สวนพิชามนครับ ไงกุ๊บครับ เรียบร้อยหนึ่งกระสอบ อันนี้ก็เสริมใส่ครับไอ้ ปุ๋ยไอ้2088ครับ
28 8สูตรเก่านะครับ
20 88 ครับ 2088
20 8 8 นี่ ถือว่ามันบำรุงรากมันบ่หรือแนวใดครับอันนี้ตัวนี้
ก็เบิ่งใน YouTube นั่นแหละครับเบิ่งในเน็ตคือกัน
<laughs> ศึกษาคือกันเนาะครับ
ศึกษาคือกันครับ ศึกษากันว่าปุ๋ยนี่เขาใส่สูตรใดสำหรับหญ้านะครับ
อ๋อ
แล้วก็ไปถามร้านขายปุ๋ยคือกันเพิ่นก็ว่า ส่วนมากคนที่เขาเจ้าปลูก เขาเจ้าปลูกเขาเจ้าก็ใส่อันนี้แหละ20-88ผสมกับยูเรียเป็นบางครั้งนะครับก็เลย
อ๋องานหนึ่งนี่ใส่จากหลายปันไดนี่ครับที่เคยที่ใส่ให้นี่เลยครับจากประสบการณ์นี่
โอ้ให้นี่บ่ครับ ผมกะ โอ้ยบ่ได้สั่งเบิ่งจักเทื่อไหม เวลาเปิดไอ้กระสอบมาแล้วก็ ใส่ถุงมาก็ประมาณ 2-3 โลประมาณนี้แหละครับ
อ๋อครับ
โดยประมาณน่ะนะ
เฮาใส่พร้อมกับ ขี้ควายนำเนาะครับนี่ขี้ควายนำ
ครับ ก็บ่ได้มาสั่งนะบ่ได้เอาแต่สั่งมาสั่งกันกะโดยประมาณในมือถือในที่เฮายกขึ้นนี่แหละ
ขี้ควายนำนะครับ ขี้
ประมาณ2 กิโล3 กิโลครับโดยประมาณ
อ๋อ
วานแบบบางๆนะครับเพราะว่าเฮาใส่ปุ๋ยคอกไปแล้วครับ
หวานเลยกะ แล้วก็เอาน้ำใส่
กะ ปล่อยจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับลงมาท่อนี่เลยครับมาทางนี้
นะครับแผงโซลาร์เซลล์
ก็ปล่อยเบิดมือครับ
โอ้
หนึ่งมือเต็มๆนี่ ปานยามดำนาพุ่นได้ครับ
โอ้โหท่วมเลยเป็นบ่ครับ
คันผมปล่อยใส่ ยามมื้อเช้าแรงมามันก็ถึงมาท่วม <coughs> เลยครับนี่
ในเรื่องความหนาแน่นนี่ ผมอยากสอบถามว่าที่ตัดขาวๆนี่ครับ จากมือนี่ครับ มือหนึ่งบ่ครับควายสี่ตัวนี่
โอ้ยขาวๆนี่บ่ครับ
ครับ
ควายสี่ตัวนี่ส่วนนั้นบ่แม่นครับเอาแต่แถวนี่
อ่า
เอาแต่แถวนี่มานี่ นี่ครับ นี่หนึ่งเด้นี่
อันใดนะครับนี่
เสาแรงด้วยครับ ครับมานี่เลยครับมานี่เลยส่วนนั้นบ่แม่นครับส่วนนั้นบ่แม่น
อ๋อ จากนี้นะครับไปนี่
จากนี่มาพี่ กินเสาแรงครับนี่
โอ้
เสาแรงเลย สองซาเล้งเต็มเต็มยัดยัด
อ๋อ ซ้ำนี้ฮะแม่นบอกพื้นที่ซ้ำนี่
ครับ ซ้ำพื้นที่ซ้ำนี่
ควายสี่ตัวกินเสาแรงเลย
เสาแรงครับ
โอ้
ถือว่าหนาหนากับพอๆ
ก็ ถือว่าหนานะครับหนา
กับไอ้หลงซุปเปอร์แม็กครับ
หนา เดี๋ยวผมให้เบิ่งความหนาด้วยครับ ตอนนี้คือถ้าเฮาอยู่ใน หญ้าที่ยังบ่ตัดเฮาจะบ่เห็นดินนะครับนี่ อย่างที่ผมบอกนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะเลื่อยก่อนเนาะ มันจะเลื่อยให้เต็มพื้นที่ก่อนแล้วก็ตั้งตรงนะครับ อันนี้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับจะให้อาจารย์เพิ่นจงไว้ในให้ตั้งตรงนะให้เบิ่งนะครับว่ามัน จะงามส่ำใดนะครับ โอเคนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ